รายการค้าวันที่ 8 มกรานะคะนำใบสั่งซื้อของลูกค้ามาบันทึกเป็นใบรับคำสั่งขาย เข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ กดใบสั่งขาย SO ค่ะ โอเคค่ะ F3 เพิ่มค่ะ ใส่เลขที่อ้างอิงนะคะ 1001 ค่ะ วันที่ 08/01/58 ค่ะ ลูกค้ารหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ G1 กดเลือกค่ะ คอลัมน์ T นะคะ ใส่ 1 ค่ะ รหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ G1 คอมพิวเตอร์กดเลือกค่ะ จำนวน 1 เครื่องค่ะ ราคา 26,000 โอเคค่ะ Enter ค่ะ สินค้ารายการที่ 2 นะคะ T ใส่ 1 ค่ะ รหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ G2 ค่ะ Hard Disk กดเลือกค่ะ จำนวน 2 เครื่องค่ะ โอเคค่ะ ราคา 5,000 บาทค่ะ เรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึกค่ะ No ค่ะ กดออกค่ะ